เฮ้ย อันนี้เติมมาอีกเหรอ โอ้โห เอสมันจะใหญ่ไปป่ะเนี่ย ฮะ ใหญ่ไปป่ะวะ ได้สั่งใหม่แล้วมั้งเนี่ยดูแล้วใหญ่ไปเปล่า บอกแล้วว่าขอบ สิบสี่ น่าจะใหญ่ไปนะ ดูแล้วอ่ะ น่าจะต้องใส่ขอบ สิบสี่ นะครับ เติมสต็อกแล้วครับนะสำหรับคนที่แบบว่าอยากให้ผมแต่งรถจัดทรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก่อนส่งมอบ ซึ่งวันนี้ก็เติมไป สอง คันนะครับ จัดไป สอง คัน มีคันไหนบ้างเดี๋ยวตามไปดูกัน ผมจัด ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า มานะครับ สีแบบเทาๆนิดนึงนะ เทาสว่างๆนะครับ เพราะว่าดูเทากันแล้วก็มันก็สวยแต่ว่ามันเหมือนคนอื่นอะแต่ว่าไม่อยากเหมือนคนอื่นอะไรประมาณนี้จัดมาทั้งหมด สอง ชุดนะครับ ทั้งหมด แปด เส้นนะล้อแม็กบอกยางนะ ตัวนี้ก็จัดเป็นตัวซิตี้ไปเรียบร้อย อันนี้มันเป็นคนละสีกันนะ เห็นปะอันนั้นเป็นสีเทาสว่าง อันนี้จะเป็นสีเทากันนะครับ เทากันแล้วก็เห็นไหมน็อตล้อนี่คือน็อตน็อตเดิมเลยนะครับ จริงๆมันจะมีน็อตน็อตแต่งอีกนะ แต่น็อตแต่งไม่ค่อยทน น็อตเดิมทนกว่า ยางปียี่สิบห้านะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าทับห้า ขอบ สิบห้า นะครับ แล้วก็ไปดูอีกวงนึง อีกวงนึงน่าจะใส่โอ้โหเสริม เสริมเลยเหรอ อ่า เสริมสเปคเข้าไปนะครับ ปกติล้อเก่ามันอยู่ที่ขอบ สิบสี่ แต่เราก็เสริมไปเป็นขอบ สิบห้า กัน อืม เดี๋ยวไปดูไปดู คันนี้คันนี้ เฮ้ย อันนี้เติมมาอีกเหรอ โอ้โห เอสมันจะใหญ่ไปป่ะเนี่ย ฮะ ใหญ่ไปป่ะวะ ได้สั่งใหม่แล้วมั้งเนี่ยดูแล้วใหญ่ไปเปล่า บอกแล้วว่าขอบ สิบสี่ น่าจะใหญ่ไปนะ ดูแล้วอ่ะ น่าจะต้องใส่ขอบ สิบสี่ นะครับ อันนี้อาจจะต้องไปใส่คันอื่นหรือเปล่า นะสำหรับใครที่มองหารถมือสองอยู่นะครับ ติดตามได้เลยช่วงนี้เดือนเกิดมาริโอนะครับ กันยายนจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับ เดือนนี้ยังยังเหลือเวลาอีกหลายวันเลยนะ เพราะฉะนั้นรีบเลยนะครับ เออ ในช่องนี้รีบๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะมี โอ้โห เห็นไหมเนี่ย อะไหล่เกือบหมดนะครับ บอกแล้วว่าจัดมาให้เต็มๆนะครับ ยางใหม่นะ เมื่อกี้ล้อแม็กพร้อมยางทั้งหมด สอง ชุด แล้วก็จัดยางมาทั้งหมดอีก สอง ชุดนะครับ ยางกระบะแล้วก็ยางรถเก๋งไอ้คันนี้น่าจะต้องเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ ว่าใส่แล้วมันติดหรือเปล่านะล้อขอบ สิบห้า แต่จริงๆใส่ สิบสี่ จะสวยมาก โอเค แล้วก็อัปเดตรถนิดนึงนะ อัปเดตรถนิดนึง อันนี้แจ๊สใครอ่ะ โอเค เออ คันนี้ก็น่าจะเห็นเคยเห็นอยู่แล้วแหละนะครับ อัปเดตเรื่องของตัวชุดแต่งแล้วกัน ก็หลังจากที่มาดูชุดแต่งดูยางดูแม็กอะไรพวกนี้เราก็มาดูวิธีการทำความสะอาดกันพ่นสีเคลียร์ใหม่นะครับ อืม เดี๋ยวพ่นสีใหม่เป็นสีดำๆหน่อยนะ อันนี้ก็จะอยู่ขั้นตอนการล้างนะครับ ดูสิ เห็นไหมคราบ โอ้โห สกปรกมากนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราเก็บงานให้เรื่องของตัวความสะอาดนะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนั้นแล้วกันนะ เออ นี่เดี๋ยวไปตั้งจอดนะครับ เดี๋ยวไปตั้งจอดนะ ก็สำหรับใครที่สนใจรถมือสองนะครับ อย่าลืมติดต่อได้ที่ร้าน มาริโอ้มอเตอร์ นะครับ หรือพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนี้ได้เลย หรือโทรได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก สอง เก้า เก้า นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ใครที่สนใจรถมือสองนะครับ อยากได้รับประกันสูงสุด สิบ ปีหรือแสนโลนะครับ แล้วก็อยากได้แบบ warranty เยอะๆนะครับ ก็ที่นี่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเจอกันใหม่ครับ